ก่อนดูคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ โยตามเหรอ
แขกรับเชิญคนต่อไปต้องบอกว่าเป็นแม่แม่กันแล้วกันนะครับกับวงการ แอล จี บี ที คิว ที่บอกเลยว่าอยู่วงการนี้มานานมากแต่แปลกครับยิ่งอยู่นานทำไมสวยขนาดนี้เมื่อกี้ยืนคุยอยู่ในลิฟต์ยังยังยังตกใจเลยชมพู่ว่า พี่เขาเนี่ยอายุขนาดนี้แล้วเหรอทำไมถึงสวยขนาดนี้พี่ปุ๋ยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาจริงๆเมื่อ
อันนี้เรื่องจริง
อุ้ยตาย
เมื่อกี้เจอกันในลิฟต์อะแล้วพี่ปุ๋ยบอกว่าพี่ปุ๋ยปีนี้อายุเท่านี้แล้วพี่บอก
อ่ะฮะ มาพร้อมบอกไปเลยค่ะหกสิบแล้ว
พูดได้เหรอ
พูดได้
หกสิบ
พี่ผมไม่เคยเห็นใครหกสิบแล้วสวยขนาดนี้
อุ้ยตายขอบคุณมากค่ะ
นี่พูดจริงๆ
อันนี้เรื่องจริงแล้วก็มีคนเมาส์ในโลกโซเชียลด้วยว่ากินเด็กหรือเปล่า
อันนี้ อ่าฮะ ว่า ว้าย
กิน
<laughs> อยากจะกินอยากจะกินแต่นานๆมาคุยแซ่บโชว์ทั้งทีนะคะอันนี้ขอบอกเลยว่าขออนุญาตมาเตือนเลยเตือนเลยค่ะคุณขาเออวันเวลานี้มันเปลี่ยนแปลงไปฉะนั้นแล้วขอบอกเลยว่าทุกอย่างมันเสื่อมโทรมถ้าคุณอยากจะสวยอยากจะดูดีอยากจะเป๊ะอยากจะปังแล้วก็ดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้อย่าปล่อยให้เหมือนปุ๋ยที่โดนแม่ค้าแถวบ้านเตือนว่าเป็นอีกระเทยแก่
อุ้ย
เรียกฉันอย่างนี้เลยโอ้โหมันเศร้ามันแซดมากแต่ก็มาดู
อุ้ย เผาร้านเลยไหมพี่
ว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงเรียกเราว่าอีกระเทยแก่
อืม
มันสมควรไหมล่ะดูภาพนี้แล้วคุณจะรู้เลยว่ามันเหมาะสมแล้วที่เขาจะเรียกเราว่าอีกระเทยแก่ตอนนั้นปัญหาเกี่ยวกับผิวหน้าและผิวตัวทั้งหมดมันมีปัญหาคือผิวแห้ง
อืม
ผิวเหี่ยวผิวหย่อนผิวย้วยผิวยานริ้วรอยรอบดวงตาเกิดขึ้นหน้าผากตีนการ่องน้ำหมากลากน้ำลึกมาเต็มมันไม่ใช่เฉพาะแค่หน้ามันยาวเลื้อยลงไปถึงคอ
อืม
ค่ะ
คอก็ดูนะคะเป็นสร้อยพระสอคอหลายชั้นในวันนั้นนะฮะแล้วก็มีสีผิวที่กระดำกระด่างไม่ว่าจะเป็นโหนกแก้มเนินหน้าอกทุกอย่างโอ้โหมันเกิดขึ้นจริงนี่คืออาการของคนที่ไม่ดูแลตัวเองและปล่อยแก่ไปตามกาลเวลาสิบปีที่ผ่านมาจนถึงวันนี้วันนี้อายุหกสิบแล้วแต่หลายๆคนบอกว่าใช่เหรอจริงเหรอก็เพราะอะไรเพราะว่าดิฉันดูแลตัวเองด้วยเซรั่มที่ชื่อ Trylagina กระปุกสีแดงตัวนี้ค่ะ
อืม
ยาวนานมาเป็นสิบปีและของมันดีหรือไม่ดีไม่รู้แต่ว่ามันอยู่คู่ฟ้าเมืองไทยมาจนถึงสิบห้าปีตอนนี้
ค่ะ
ครับพี่
ถ้าไม่ดีจริงมันคงไปแล้ว
ถูก
แล้วมันดูแลผิวหน้ามันคืนความชุ่มชื้นให้ได้และปุ๋ยเป็นคนแรกคนเดียวที่กล้าพิสูจน์ถ้าของมันดีจริงมันต้องพิสูจน์ให้เห็นเลยว่าหน้าเราไม่มีอะไรปกปิดเนี่ยมันเป็นยังไงอะดูกันเลย
อย่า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 พี่อย่าอย่ามาล้างหน้าในรายการ
วันนี้ วันนี้โชว์เหรอ
โอ
โอ้โห เอาอีกแล้วทุกคน
้ย
เป็นตัวแม่แต่
บอกเบาเบา
ถ้าไม่ล้างเนี่ยมันจะหงุดหงิดมากต้องพิสูจน์ให้เห็นกันชัดๆเลยแล้วทุกวันนี้แต่งหน้าง่ายมากนะไม่ต้องลงรองพื้นไม่ต้องคอนซีลลงคอนซีลเลอร์เลยใช้แป้งฝุ่นอย่างเดียวอะคุณขากล้องซูมเข้ามาใกล้ๆกล้องไหนคะอ่ะกล้องนี้นะคะใกล้
เบาเบา
ดูส
อีกใกล้อีกิเอายื่นหน้าให้ดูคุณดูริ้วรอยรอบดวงตา ร่องน้ำหมากล่างน้ำลึก คุณดูสีผิวที่เคยกระดำกระด่าง และอีกสำคัญคือรูขุมขนเมื่อก่อนนี้เป็นผู้ชายอ่ะผิวหนังมันหยาบมันกร้านมาก แล้วคุณดูเนี่ยอ่ะ
อุ้ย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 
เสียงมัน
อื้อหือ
ผิวมันแน่นมากนะฮะ
พี่ปุ๋ยใจใจเย็นใจเย็นล้างหน้าเบาๆตบหน้าเบาๆ
เอาง่ายๆค่ะครั้ง ครั้งแรกที่รับรู้เลยคือจะรับรู้ว่ามันคืนความชุ่มชื้นให้กับผิว ทาได้เลยรอบดวงตาทาได้ทั้งหน้าแทน day cream night cream และ eye cream เลยนะคะนะฮะฉะนั้นแล้วอย่ามัวรอช้าเลยค่ะ ก่อนใช้ถ่ายภาพเซลฟี่เอาไว้ก่อน แล้วใช้ไปสักระยะหนึ่งคุณเอาภาพนั้นมาเปรียบเทียบกัน คุณจะเห็นถึงการแปรเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะ ว่าริ้วรอยหรือปัญหาที่เคยเกิดขึ้นบนใบหน้าของคุณมันเปลี่ยนแน่
อืม
มาคุยแซบโชว์ทั้งที โปรอย่างที่บอกเลยมันต้องแซบ
ขอดีสุดขอดีสุด
ต้องแซบจัดเต็มๆไปเลยค่ะ ฉะนั้นแล้วนะคะ ขอบอกเลยว่าวันนี้ให้เต็มๆเลยกับเซรั่มล้วนๆเลยนะฮะ พร้อมแล้วคุณกดไปที่หมายเลข หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ add ไลน์ Trylagina สองร้อยสิทธิ์สองร้อยสายวันนี้ สอง กระปุกใหญ่และ สาม กระปุกพกพาเต็มที่เลยเซรั่มล้วนๆเห็นไหมเต็มที่ไม่มีใครให้ได้แต่วันนี้ขอบอกอย่ารอช้านะคะ ห้าชิ้นแน่นๆแบบนี้แต่มาที่นี่
แม่จ๋าเออหนูอยากขอเพิ่มในปกติแม่ก็มาเท่านี้วันนี้มาทั้งทีขออีกสักชิ้นได้ไหมล่ะ
อ่ะฮะ อีกสักชิ้นเหรอ
ได้ไหมคะ
อ่ะเอาเต็มที่เลยค่ะ ให้อีกนะคะ
ให้เหรอ
บอดี้โลชั่นน้ำหอมกลิ่นน้ำหอมแบบว่าหอมยั่วยวนมากนะคะหอมสดชื่นมาก
อุ้ย
ให้เพิ่มอีกหนึ่งหลอดเลยค่ะ
ว้าว
ทั้งหมดนี้หก ชิ้นนะคะสองเซรั่มกระปุกใหญ่ สาม กระปุกเล็ก และบอดี้โลชั่นอีกหนึ่งทั้งหมดนี้ราคาเต็มคือ เก้าพันแปดร้อย บาท แต่คุณจ่ายเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ
เก้าสิบบาท
บาทเออ ที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะคะ ใครที่เงินยังไม่พร้อมเงินยังไม่พอไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องเงินค่ะ เพียงแค่คุณโทรไปจองสิทธิ์ไว้ก่อน จองให้ได้ แล้วเมื่อเงินพร้อมเมื่อไหร่คุณกดไปที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด บอกให้เขาส่งของ เพราะว่าของส่งถึงมือแล้วค่อยจ่ายเงิน ทีมงานขาอย่าลืมนะคะ เช็คของด้วยนะคะ ว่าเหลือกี่ชิ้นอย่าให้ดราม่าเกิดขึ้นนะ จะได้ปิด <laughs> เอาเป็นว่าโปรนี้ปิดจ็อบกันไปเลย เพราะว่าไอ้บอดี้โลชั่นเนี่ยเราสั่งมาพอดี
อืม
คือมันลดน้อยไปทุกทีทุกที ฉะนั้นแล้วอย่ามัวรอช้าคุณผู้ชมค่ะอ่ะ มาดูกันอีกทีดูให้เต็มๆเลยนะคะ
ทำไมอ่ะ
ว่าหน้านี้ไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ยจะให้
อีกแล้วเหรอ
ล้างหมดเลย
เห็นเลย
โอ
เหรอ
ให้เห็นว่าหน้าไม่ต้องเปรียบเทียบแล้วว่า
้ย
เฮ้ย
เดี๋ยว
หน้าแต่งกับหน้าไม่แต่ง
ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่า
ตอนนี้ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับหน้า
บอกคุณผู้ชมว่าว่า
ค่ะ
พี่ไม่เคยรู้เลยว่าพี่ปุ๋ยเนี่ยอายุเท่าไหร่แล้วไม่ได้เจอกันในลิฟต์แล้วพอเขาบอกว่าหกสิบ
หกสิบ
แล้วเราดูผิวหน้าเขาแบบเฮ้ย
อือฮึ
ไม่เคยเจอคนหกสิบแล้วผิวหน้าดีขนาดนี้
จริง
อ่ะ
นี่พูดจริง
ดูเลยค่ะ แล้วหน้าแบบนี้หน้าไม่มีไม่มีเครื่องสำอางแล้วนะคะ ทั้งหน้าย้ำผลลัพธ์เลยนะคะ ขอดูรูปอีกทีหนึ่งนะคะ รูปที่เคยมีปัญหาอ่ะคุณดูเปรียบเทียบวันนั้นกับวันนี้ คุณจะเห็นเลยว่ามันเปลี่ยนแปลงไปมากขึ้น อายุมากขึ้นแล้ว หกสิบ แล้ว แต่ทำไมยังสวยยังสาว ได้เงินผู้สูงวัยแล้ว โปรที่เอามาวันนี้คุณขา โปรที่เอามาวันนี้นะคะ ขอบอกเลยว่าเซรั่มล้วนๆแบบนี้นะคะ ไม่พอแถมโลชั่นน้ำหอมให้อีกหนึ่งนะคะ แค่ของแถมเนี่ยขอบอกเลยว่าราคามันก็เกินคุ้มแล้ว มันเกือบโอ้โหเป็นพันแล้วอะฉะนั้นแล้วรีบกดไปจองสิทธิ์ไว้เลยที่
อืม
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด คุณขากดเบอร์นี้เบอร์เป็นสิริมงคลเปลี่ยนเราเป็นคนใหม่เลยทันที หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด เลย add ไลน์ Trylagina สองร้อยสิบ สองร้อยสาย หนึ่งแถม หนึ่ง แถมพกพาอีก สาม และบอดี้โลชั่นอีก หนึ่ง ทั้งหมด หก ชิ้นแบบนี้ ราคาเต็มเกือบหมื่น แต่คุณจ่ายเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทต่อ
เย
โอ
วันคือ้ห้นึ่งสิบห้า
พี่ปุ๋ย
บาทเช้าสิบห้าเป็น
ทีมงานบอกว่าตอนนี้เหลือแค่หนึ่งร้อยยี่สิบชิ้นแล้วนะครับจากสองร้อย
อ้าว
เร็วมากแล้วต้องบอกว่ามีขายแค่ในทีวีและขายดีมากๆในคุยแซ่บนะจะบอกให้
ไวมากเลย ฉะนั้นเรากดก่อนเลยค่ะอย่ามัวรอช้านะคะ
เออ
ถ้าคุณพลาดแล้วพลาดเลยนะ อันนี้ขอบอกเลยว่าเป็นเหตุผลที่ตัวพ่อตัวแม่ของวงการทำไมถึงออกมากล้าออกมาพูดพูดด้วยปากของตัวเองว่าเขาดูแลผิวหน้าด้วย Trylagina และล่าสุดค่ะ พี่ใหม่เจริญปุระค่ะ บอกที่สุดของขอบฟ้าเลยคือ Trylagina ตอนนี้อายุเป็นเพียงตัวเลข ถ้าไม่ดีจริงเขาไม่กล้าพูด โลกออนไลน์ตอนนี้แรงมาก ถ้าไม่ดีจริงเนี่ยทัวร์ถล่มนะ
อืม จริงพี่
ใช
แล้วหากินไม่ได้อีกต่อไปเลย
่
ตอนนี้เหลือเพียงแค่เท่า
แปด
แปดสิบห้า
ไหร่คะ
สิบห้าชิ้นแล้วพี่
ชิ้น
วิตายไวมากดิฉันมองไม่เห็นนะแปดสิบห้าชิ้น
ปุ๋ย
ฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมขากด หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด จดกดรัวๆกดไปทิ้งเบอร์ไว้ก่อน ถ้าไงเดี๋ยวเขาโทรกลับมา สองกระปุกใหญ่ สาม กระปุกเล็กนะคะ และก็บอดี้โลชั่นทั้งหมดนะคะ หก ชิ้นแบบนี้ หก ชิ้นขอย้ำนะคะ ไม่เคยให้ใครที่ไหนให้ที่นี่ที่เดียว หก ชิ้น เก้าพันแปดร้อย บาท แต่คุณจ่ายเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จัดส่งฟรีรูดบัตรเครดิตได้ โทรไปจองสิทธิ์ไว้ก่อนพร้อมเมื่อไหร่แล้วค่อยจ่ายเงิน ฉะนั้นแล้วของส่งถึงมือแล้วค่อยจ่ายเงินคุณขามีบัตรเครดิตรูดได้เลยค่ะนะฮะรีบกดนะคะขา
แม่จ๋าแม่จ๋ากันดราม่าเกิดของจะหมดแล้วเพิ่มสายได้ไหมคะ
เอาอีกแล้วเหรอ
เพิ่มเถอะนะ
นิดนึง
ทีมงานขาขอเช็คของหน่อยว่าบอดี้โลชั่นเหลือเท่าไหร่ของแถมเนี่ยเหลือเยอะไหม
ได้ไหม พอได้
อ่ะพอได้
ได้ได้ได้
อยู่
เอางั้นคุณแม่พอได้ไม่รู้ไม่รู้ว่าเท่าไหร่คุณแม่ให้อีกหนึ่งร้อยใส่หนึ่งร้อยสายหนึ่งร้อยสายคุ้ณกดไปที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะคะสองกระปุกใหญ่สามกระปุกเล็กและบอดี้โลชั่นอีกหนึ่งหลอดแบบนี้กลิ่นหอมแบบผู้ดีอังกฤษเลยนะคะทั้งหมดหกชิ้นแบบนี้คุณจ่ายเพียงแค่
เย
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหมดแล้วหมดเลยนะคะถ้าใครไม่ได้เราก็ขอบอกเลยพลาดนะคะเพราะว่าของแถมที่เอามาให้วันนี้มันคุ้มเกินคุ้มคุ้มค่าเกินราคาที่จะให้ขาดทุนไม่ว่านะคะตอนนี้ขออยากให้คุณลองใช้และเปิดใจกับ Trylagina สองกระปุกใหญ่สามกระปุกพกพาและหนึ่งบอดี้โลชั่นราคาเต็มเนี่ยเกือบหมื่นแต่คุณจ่ายเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทที่คุยแซบเท่านั้นไม่แซบไม่ต้องจัดมาแม่บอกว่าถ้าไม่แซบโปรไม่ดีโปรไม่ปังแม่ไม่ออกมาให้คนอื่นมาพูดดีกว่าแต่วันนี้แม่มาแล้วคุณขาขอแค่กดไปที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดทิ้งเบอร์ไว้ก่อนเอาเบอร์นี้ไว้หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะฮะยังมีเวลาเหลืออยู่เท่าไหร่คะนะฮะ
เฮ้ย
อุ้ยสี่สิบเซต
หมดแล้วเหลือเพียงแค่ สี่สิบเซตสุดท้ายพี่ใครจะได้ไปอ่ะ
อันนี้ไม่กล้าบอกว่าจะให้เพิ่มนะคะ ฉะนั้นเราขอให้แค่สี่สิบเซตนะคะ โทรไปที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดก่อน โทรไปก่อนละกัน กดหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดแล้วขอจองสิทธิ์ไว้ สองกระปุกใหญ่ สามกระปุกพกพา และหนึ่งบอดี้โลชั่น จ่ายเพียงแค่ สองพั พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วคุณจะเปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนตัวฮะเปลี่ยนยายให้เป็นน้าเปลี่ยนป้าให้เป็นพี่แล้วดูดีกับ Trylagina วันนี้ปุ๋ยเปลี่ยนได้คุณก็ต้องเปลี่ยนได้
พี่ปุ๋ยขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ค่
มากๆเลยนะครับ
เลยค่
ะ
ฝากไว้ด้วยหนึ่งห้าเจ็ดกับ
ะ
Trylagina ด้วยนะครับผม
ใช่แล้วค่ะ ช่วงหน้าคุณผู้ชมเดี๋ยวกลับมาเจอกับรัศมีแขกันต่อกับเรื่องราวเฉียดตายคืออะไรเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ดูรายการคุยแซ่บโชว์เสร็จแล้วอย่าลืมนะฮะ กดไลค์ กดแชร์นะฮะ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งกิ๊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 งด้วยนะจ๊ะ